ตอนที่ออกจากงานประจำอ่ะแล้วมาเปิดบริษัทเทคโนเซลเพื่อก่อตั้งทาง Lamina Films เนี่ยไม่กลัวเจ๊งเหรอคะโอ้โหกลัวเลยนะคะคือตอนนั้นน่ะไม่มีต้องบอกว่า ไม่มีเงินน่ะเงินสดน่ะไม่มีต้องพูดอย่างนั้นบ้านก็ยังผ่อนอยู่ค่ะก็มีรถเก่าๆอยู่คันหนึ่งไปคุยกับพวกพี่ๆแล้วก็เพื่อนที่สนิทนะคะว่าธุรกิจตรงนี้มันน่าจะไปได้แล้วก็เป็นซื้อมาขายไปก็น่าจะใช้เงินทุนน้อย ก็เลยตัดสินใจขายรถคันนั้นไปได้เงินมา สองแสน กว่าบาทนะคะแล้วก็บอกพี่ๆเขาว่าธุรกิจตรงนี้ถ้าทำอ่ะ ภายในห้าปีรู้ผลแล้วว่าจะอยู่หรือจะไปนะคะตอนนั้นก็คิดกับตัวเองว่า ถ้าเราไม่รอดในช่วงอายุนั้นก็ประมาณสักสามสิบกว่า ก็น่าจะกลับไปสมัครทำงานได้ก็เลยแล้วก็ไม่ได้ไปกู้ยืมใครเข้ามาด้วยก็เลยคิดว่าเออลองเสี่ยงดีกว่าตอนที่เปิดบริษัทนะคะเวลาไปหาลูกค้าลูกค้ายังถามเลยว่านี่คุณรับประกันฟิล์มเจ็ดปีอ่ะคุณจะรอดถึงเจ็ดปีหรือเปล่าเนี่ยปัญหาหลักๆเลยก็คือเรื่องของความเชื่อมั่นคือณตอนนั้นน่ะที่ศึกษาในเรื่องของธุรกิจฟิล์มกรองแสงใช่ไหมคะก็ตัดสินใจไปติดต่อโรงงานตอนนั้นน่ะชื่อเดิมคือ ซี พี Films นะคะเก่ากว่านั้นคือ Control Performance Films นะคะอยู่ที่สหรัฐอเมริกาที่เมืองเขาอยู่เมืองเล็กๆชื่อมาร์ตินสวิลล์พอเขาเช็ค background เราแล้วเนี่ยปรากฏว่าเราไม่เคยมีธุรกิจที่เป็นขนาดใหญ่เลยอ่ะเป็นหน้าใหม่นะเพียงแต่ว่าเราเนี่ยนำแผนธุรกิจของเราอ่ะที่ทำตอนเรียนปริญญาโทค่ะไปนำเสนอเขาก็เลยให้เราลองจัดจำหน่ายฟิล์มของเขาดู
ผมไม่เลือกที่จะบอกว่า X Y Z นะครับพี่ ผมจะบอกว่าคนทุกคนเนี่ยเวลาที่อยู่วัยเดียวกัน
ค่ะ
เช่น ตอน Baby Boomer อายุ ยี่สิบ
ค่ะ
กับ X อายุ ยี่สิบ
ค่ะ
Y และ C ยี่สิบ คิดเหมือนกันพี่ Baby Boomer นี่คือแม่งหัวกบฏยิ่งกว่าทุก gen Generation Baby Boomer เนี่ยไอ้พวกนี้หัวกบไม่จริงครับ ไอ้พวกนี้หัวกบฏก่อนคนอื่นเลย แต่พอแก่ตัวขึ้นมาโลกเปลี่ยน
อืม
เช่นเดียวกันเวลาเราเห็น Gen Z แล้วเขาเริ่มวิพากษ์วิจารณ์ระบบ ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ Baby Boomer มันก็เป็นแบบนั้น
อืม
<laughs> ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมกลับไปผมก็จะ turn clock back ว่าสมัยที่ไอ้วิทย์เนี่ยมันอายุ ยี่สิบเนี่ยหรืออายุสิบ
ค่ะ
กว่าที่เริ่มต้นมีความคิดอ่ะ ผมก็คิดเหมือนเด็ก สมัยนั้นกูคิดเหมือนมึงเลยแหละ
อ่า
แต่เราคิดยังไงแต่ผมจะจบที่ว่าน้องๆคิดยังไงก็ทำไปเลยน้อง
ค่ะ
<coughs> บางคนถามผมว่า ผมควรจะทำอะไร
อ่าฮะ
ผมบอกมึงชอบอะไรมึงทำอย่างนั้น
อืมอืม
เพราะเด็กอะครับ เขาคิดแล้วเขาต้องได้ทดลอง เหมือนสมัยเราเป็นเด็กถ้ามีคนพูดว่า
ค่ะ
วิทย์มึงอย่าทำอย่างนี้
ไม่แล้วเขาจะไม่แบบว่าเด็กผู้ใหญ่ส่วนใหญ่บอกเฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นสิมันไม่ดีนะทำอย่างนี้เดี๋ยวมันจะพลาดนะมันจะอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ไม่คิดอยากจะพูดอย่างนั้นกับเด็กเลยเหรอ
อืม อืม ไม่ผมผมบอกว่าผมเจออย่างนี้ แต่น้องๆอยากทำน้องๆทำนะ โตขึ้นมาเราก็เป็นอีกอย่าง เหมือนครั้งหนึ่งครับ Baby Boomer เนี่ยเป็นฮิปปี้เป็นบุปผาชนแสบกว่าอีกรุ่นนี้อีกนะ
ใช่ค่ะ
แต่โตขึ้นมาปั๊บพอมันผ่านอะไรมา มันเปลี่ยนแนวแล้ว
ค่ะ
แล้วผมก็เจอ Gen Y สมัยที่ Gen Y เหี่ยวเหี่ยวอู้
อืม
Gen Y เหี่ยวจังเลย โตขึ้นมาตอนนี้ Gen Y เปลี่ยนละ
ค่ะ
Gen Y พูดคำว่า ไอ้เด็กๆพวกนี้เอาแล้วไงมึงเป็นเหมือนกูแล้วไง เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าผมไม่เทียบว่า X Y C ผมจะแค่บอกว่าทุกคนสมัยที่อายุเท่ากันเรามีความคิดคล้ายๆกัน
แล้ว ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยสังคม แอล จี บี ที คิว เนี่ยไม่ได้ได้รับการยอมรับเหมือนสมัยนี้นะ แล้วน้องมาใน concept ที่น้องก็เปิดตัวตลอดเนี่ยอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่ามันมีปัญหาอุปสรรคในการทำงานไหมในการที่เราเป็น แอล จี บี ที อะไรอย่างเงี้ย
ไม่พี่จันบอยมองว่าตัวบอยอ่ะเป็นคนที่มีจุดยืนอยู่แล้วว่าฉันเป็นของฉันอย่างนี้
อืม อือฮึ
แต่พอเวลาเราอยู่ข้างหลังนะมันไม่มันไม่ไม่กระทบ แต่มันเหมือนลูกโป่งที่จะปล่อยให้เราลอยขึ้นไป แต่พอถึงจุดหนึ่งเขาจะกระตุกเราลงมา
อืม
เขาจะไม่ปล่อยให้เราเฉิดฉาย
อืม
โดยเฉพาะสังคมที่บอยอยู่เนาะก็ต้องต้องยอมรับว่าอสมทเขาก็
อืม
conservative
ใช่ใช่
ในยุคหนึ่งเราใช้ภาษาที่เป็น ศัพท์แสลงกระเทยมากๆ เขาก็จะ complain เราเขาก็จะบอกว่าไม่อยากให้ใช้
อืมอือๆ
เพราะว่าเขาไม่ได้ยอมรับ
อือฮึ
ยอมรับแบบไม่ยอมรับ
อืม
ให้โอกาสแบบไม่ให้โอกาส
อือฮึ
ให้ที่เธอยืนแต่จำกัดพื้นที่
อืม
นี่คือ แอล จี บี ที คิว ในยุคอดีต
อืม
ซึ่งถามว่าบอยอึดอัดไหมบอยไม่อึดอัด
อืม
เพราะบอยก็บอกว่าเป็นตัวตนอย่างนี้ ถ้าไม่ happy กับสิ่งที่เราเป็น
อืม
ไม่ต้องให้เราทำ
ค่ะพี่
เป็นระบบ
มีกรรมการ
กรรมการห้า คน แล้วตอนหลังเปลี่ยนเป็น เก้า คนแล้วต้องต้องเห็นด้วยกัน
ค่ะพี่
สาม ใน เก้า มันจะได้มันจะได้ได้ร้านมีทั้ง
อ๋อ
gen เด็กๆ อายุสามสิบ
อืม
แล้ว gen ไปถึงนู่น เจ็ดสิบ ก็มีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแต่ละคนเชี่ยวชาญไม่เหมือนกัน
ค่ะพี่
เอามารวมกันแล้วก็ไปตัวเนี้ยนี่คือสิ่งสำคัญ
โอ้โฮ
แต่สิ่งที่เหมือนเดิมสมัยก่อนคือเชลเนี่ยเป็นอันที่ให้แล้วให้เลยไม่มีถอดออก
ค่ะ
เพราะว่าพ่อบอกว่าสั่งไว้ว่าขอให้เป็นเอาไว้ทำกิน
อืม ค่ะพี่
เป็นอาชีพของเขา เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งที่ผมต่างกับอย่างอื่นคือคือผมเนี่ยนักชิมผมไม่ได้เป็นรับจ้างเขียน
ค่ะพี่
คือคือคืองานเราไม่ไม่ได้เป็นแบบนั้น
ค่ะใน commentator อาหารเนี่ยในเวลาเราดูกันเนี่ยมันมีการ เหมือนดราม่ามีดุบ้างมีอะไรบ้างอันนั้นคือ
จริงๆนะ จริงจริงๆเบื้องหลังมันจะมี
สคริปต์หรือยังไงพี่หรือ
เบื้อง เอาเอาเอาเรื่องดราม่าก่อนเราจะพูดว่าเบื้องหลังเป็นไงดราม่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้อยู่แล้วมันออกมาจริงใครก็ใครใครจะไปรู้ใครจะไปรู้ว่ามันเกิดขึ้นสมมติว่าคนนี้บอกว่าฉันชิมอาหารใช้ช้อนช้อนเดียวนะแต่จริงๆเรามีกล้องดูอยู่กล้องดูอยู่หมดสิบกว่าตัว
อาดราม่า เซตไม่ได้อะพี่ ค่ะ อะฮะ โอ
บอกอ๋อ
้ อ้อ
นี่ ก็ replay ให้เลยว่าเนี่ยเอาช้อนเดิมตักชิมตักชิมมันไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยหรือหรือเขาทะเลาะกันมันจะเกิดขึ้นหรือตอนล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่าโวยว่าทำไมไม่ได้ไม่ได้อะไรเงี้ยทุกคนก็อะไรอย่างเงี้ยเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงหมด
อืม อ๋อค่ะพี่ อาใช่ๆ อ๋อมันไม่สสามารถ set up
มันไม่สามารถนั้นได้แต่ แต่ข้อดีคือว่าเบื้องหลังเนี่ย โดย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะมันก็ยังมาแบบเจาะแจ๊ะมาคุยกันอยู่คือ
อ๋อ
คือจบแต่ละรุ่นแต่ละแต่ละซีซั่นเนี่ยทุกคนก็จะกลับมาแล้วก็จะช่วยกันส่งเสริมกันมีอะไรก็ช่วยกันอยู่ตอนนี้แต่ละคนบางคนก็ไปทำร้านอาหารหรือบางคนก็ทำรายการของตัวเองก็มีขึ้นมาเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จับพลัดจับผลูมามีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาจะทำวิทยานิพนธ์ตอนเรียนจบ
อื ม
ก็ มีเพลงหนึ่งเพลงที่แก compose แต่งขึ้นมาเป็นภาษาไทยนะครับ
ค่ะ
แต่เป็นดนตรีแนวฟังก์
ค่ะ ค่ะ
ก็เขาชอบเสียงผมเขาก็เลยบอกว่าบุรินทร์มาร้องให้พี่หน่อย
ค่ะ ค่ะ
พอผมได้ไปร้องในวิทยานิพนธ์อันนั้นปุ๊บ คนที่ได้ยินก็คือมือเบสของ Groove Rider ซึ่งตอนนั้นแกกลับมาทำวง
โอ้
พี โอ พี
ค่ะ
นะครับ แล้วก็แกอยากจะมีโปรเจกต์ที่เป็นเพลงดิสโก้ฟังก์บูกี้อะไรพวกนี้
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าพอได้คุยกันเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่าศีลมันเสมอกัน เราชอบอะไรเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
เราชอบดนตรีแนวเดียวกัน เราชอบศิลปินคล้ายๆกัน
ค่ะ
ก็เลยตกลงปลงใจมาลองทำเพลงด้วยกัน จริงๆบอกว่าแฟนเพลงผมเนี่ย segment กว้างมาก
ค่ะ
เรามีแฟนเพลงตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปลายๆ
ค่ะ
จนถึงคนที่อายุ เจ็ดสิบ ก็มี
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทำยังไงให้คน segment ที่กว้างขนาดนี้
ค่ะ
เขามีความสุขทุกๆ ครั้งที่ได้มาดูเรา
เสน่ห์ของดนตรีที่เล่าถึงนะคะว่าแฟนแฟนเพลงน่ะมีหลายเจนหลายวัยมากเนี่ยเสน่ห์ของดนตรีอยู่ที่ตรงไหนคะถึงสามารถเชื่อมโยงคนต่างวัยเข้ามาอยู่ด้วยกันได้
ครับ คือคือผมมองว่าถ้าเราตั้งใจทำอะไรสักชิ้นหนึ่งทำให้มันมีคุณภาพไม่ใช่ทำฉาบฉวย
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องกล้าลงทุนผมว่ามันต้องกล้าลงทุนเพื่อให้ได้จุดผลสำเร็จที่ที่ดีที่สุด
ค่ะ
นะครับเพราะว่าผมมองว่าอะไรที่มันคุณภาพดีเนี่ยมันจะอยู่ได้ last ได้ long
อืม
อะไรที่มันฉาบฉวยทำง่ายๆมาถึงใช้แป๊บเดียวแล้วก็เสียแป๊บเดียวมันก็หายไป
อืม ค่ะ
เพลงที่ทำง่ายๆเพลงที่ทำเพื่อเอาใจแฟชั่นยุคนั้นผมว่าแฟชั่นมันมาแล้วมันก็ไป
อืม
แต่สไตล์เนี่ยมันจะอยู่ไปได้นานเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะมีสไตล์ที่ชัดเจนมีคุณภาพที่ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
ทำแล้วคนมานั่งเสพแล้วมีความสุขกับมันได้นานๆ
อืม
ฟิล์มลามิน่าครับพี่จันเขาผลิตมาจากที่ไหนกันแน่ครับ
ก็ชื่อเดิมของโรงงานนะคะคือ ซี พี Films นะคะ
ครับ
ตั้งอยู่ที่เมืองเล็กๆที่ชื่อว่ามาร์ตินสวิลล์
ครับ
รัฐเวอร์จิเนียค่ะ
อืม
ก็เป็นปกติของโรงงานที่อเมริกานะคะก็จะมีการซื้อขายกันอยู่ตลอดเวลาก็ปลาใหญ่กินปลาเล็กค่ะก็ซื้อกันไปเรื่อยจาก ซี พี Films เนี่ยก็ถูกโซลูเชียซื้อไปหลังจากนั้นโซลูเชียก็ถูกบริษัท Eastman Chemical ซื้อไปปัจจุบันก็กลายมาเป็น Eastman Performance Films ค่ะแต่ก็เป็นโรงงานเดียวโรงงานเดิมนะคะซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้าค่ะพี่เป็นคนแบบนี้โฟนคือพี่เป็นคนคือด้วยความที่พี่จบจบสายสายวิทย์อาจจะเป็นนิสัยอย่างหนึ่งที่แบบเออจะต้องเป็นคนที่เห็นจริงรู้จริงและเชื่อมั่นว่ามันเป็นของดีจริงแล้วมันเป็นอะไรที่มันมันเป็นการเปลี่ยนชีวิตของเราด้วยพี่อยากจะมั่นใจว่าของที่เราเอามาจากทฤษฎีอ่ะจากที่เราเห็นในทฤษฎีว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันเป็นของดีจริงแน่นอนพี่ก็เลยขอเขาไปชมโรงงานพร้อมกับนำเสนอแผนงานด้วย
อืม อืม ครับ อ่า อ่า อืม
ก็เลยนัดหมายกันได้ก่อนจะไปโรงงานพี่ไปดูงานเขาไปหาเขาก่อนที่ซีมาโชว์
ครับ
ที่ลาสเวกัสนะตอนนั้นพี่ก็หลังจากที่ไปเวกัสเสร็จพี่ก็บินไปมันอยู่คนละฟากกันเลยนะเวกัสฟากนี้แล้วก็บินข้ามไปอีกฟากหนึ่ง
อ่า ครับ อืม
ซึ่งโรงงานน่ะอยู่ไกลมากไกลมาก
ครับและที่เขาแซวๆกันว่าเอ๊ะลามิน่าเนี่ยผลิตมาจากโรงงานแบบอ่าใกล้เพื่อนบ้านใกล้ๆแถวนี้นี่จริงไหมครับพี่จัน
คืออันนี้อันนี้ก็ขำนิดนึงนะคะคือคือพี่ไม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 ่ค่อยเข้าใจว่าว่าเขาพูดอย่างนั้นได้ยังไงเพราะว่า ต้องเล่าให้โฟนฟังก่อนว่า
ครับ
ฟิล์มกรองแสงลามิน่าเนี่ยนะคะเป็นเพียงยี่ห้อเดียวในประเทศไทยที่พาทั้ง ผู้บริโภค
ครับ
แล้วก็ลูกค้าทั้งโชว์รูมแล้วก็ร้านประดับยนต์นะคะหรือผู้ที่สนใจในเรื่องของฟิล์มกรองแสงอาคารเนี่ยไปชมถึงโรงงานมาไม่ต่ำกว่าสามรอบ
โอ้
นะคะแล้วยังเป็นฟิล์มกรองแสงแต่เพียงยี่ห้อเดียวนะคะ
อืม
ที่พารายการกบนอกกะลา
อืม
ไปถ่ายทำนะในในในชื่อตอนที่ว่าความรู้ทะลุกระจก
แล้วทำไมถึงต้องเจาะจง Lamina Film ครับพี่จัน
โอ้มันหลายเหตุผลเลยค่ะบางทีก็อาจจะมองข้ามเรื่องของฟิล์มกรองแสงไปแล้วก็มีความคิดอย่างเงี้ยเออฟิล์มก็เหมือนเหมือนกันหมดแหละ
อืม
เซรามิกก็เหมือนเหมือนกันหมดแหละอ่ะจริงๆมันมีความต่างเยอะนะคะ
ครับ
ค่ะอย่างที่พี่เล่าให้ฟังอย่างเช่นเออเราบอกว่าณตอนนี้ฟิล์มต้องไม่บล็อกสัญญาณนะ
อืม
เออแต่ว่ามีฟิล์มบางตัวไม่บล็อกสัญญาณแต่ความร้อนมันรั่วเข้ามาหมดเลยอะประโยชน์ของฟิล์มกรองแสงถ้าคุณภาพดีนะคือการความร้อนได้ดีกว่าฟิล์มที่ด้อยคุณภาพสามเท่า ถึงเรื่องของการแก้ความเข้าใจผิด
อืม
หรือว่าข้อมูลที่มัน mislead
อืม
อย่างเช่นในเรื่องของการทดสอบการวัดค่าการความร้อนกับหลอดไฟ
อ่า
สปอตไลท์
นี่เลยครับที่กำลังจะถามพี่จันพอดีว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีการตลาดที่บอกว่าเอ้ยเอาไปทดสอบกับตู้
อ่า อินฟราเรดอะไรเงี้ย
ไอ อาร์ หรืออะไรอย่างเงี้ยครับพี่จันอันเนี้ยมันมีความต้องแก้เกมแล้วก็อ่าใช้ความรู้องค์ความรู้ของการตลาดเข้ามาช่วยยังไงบ้างครับ
ค่ะ โชคดีที่มันคือจุดยืนของเราโฟน
ครับ
คือจุดยืนของเราคือการให้ข้อเท็จจริงแต่โชคดีที่เราพูดเรื่องข้อเท็จจริงอย่างนี้มาโดยตลอดเราพยายามให้ข้อมูลที่ถูกต้องเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยผู้บริโภคจะคาดหวังผิดอะโฟนคือเขาคิดว่าการได้
ครับ
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่พอไปใช้จริงๆมันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่ก็ทำให้เกิดผิดหวังแล้วถ้ามันจะเสียความรู้สึกด้วยนะถ้าถ้ารู้ว่าฉัน
อืม อืม
ถูก
อ่า
ทำให้เข้าใจผิดอะคือคือคนบางคนบอกว่าอุ๊ยแล้วแล้วตอนนี้ใครๆก็เซรามิกหมดอะ
ครับ
แล้วทำไมต้องเป็นลามิน่าเซราแมทริกนะคะเพื่อที่จะยืนยันว่าลามิน่าเซราแมทริกคือฟิล์มเซรามิกแท้ตัวจริงนะ
ลามิน่า อ่า อืม
คือคนบางคนบอกว่าอุ้ยคนนั้นก็เซรามิกคนนี้ก็เซรามิกทำไมต้องจ่ายแพงให้ลามิน่าเซราแมทริก
อ่า อืม ครับ
พี่ต้องบอกเลยว่ามันจ่ายแพงแล้วคุ้ม
อืม
เพราะว่ามันเป็นเซรามิกจริงๆคือเป็นเซรามิกแท้และมีส่วนผสมของเซรามิก
อืม
เยอะมากไม่ใช่แบบมีต้อยหนึ่งแล้วก็บอกเซรามิกหรือบอกว่าเป็นเซรามิกแต่จริงๆไม่มีเลยก็มีเหมือนกันเราเคยส่งฟิล์มในตลาดใช่ค่ะไปทดสอบเขาอ้างคุณสมบัติว่าไม่รบกวนสัญญาณพวกอิซิพาแล้วก็บอกว่าฉันเป็นเซรามิกทำไมเขาราคาแค่นี้ขายได้พี่ก็โวยโรงงานนะโรงงานก็ไปเช็คให้บอกไม่มีเซรามิกเลยมีแต่สีจ้า
ครับ อ๋อ อ่า แอบอ้าง ครับ อ่า อืม อ่า
key แห่งความสำเร็จ Key of Success ของบริษัทของเราคือคน
ครับ
และคนแบบไหนล่ะที่พวกเราคาดหวังหมายถึงไม่ใช่บริษัทคาดหวังทีมงานคาดหวังจะอยากจะให้เขาเป็น
อืม ครับ
ขึ้นข้อหนึ่งเลยคือทีมเวิร์คคือหัวใจคุณธรรมไซส์สารสำคัญเราไม่บอกว่าเฮ้ยคุณอย่าโกงนะคุณต้องมีคุณธรรม
ครับ
มันมันลึกกว่ามากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เป็นสิ่งที่เราบอกพนักงานเริ่มต้นบอกเขาว่าอันนี้แหละคือคือวัฒนธรรมองค์กรของเราแล้วมันเป็นสิ่งที่จะหล่อหลอมรวม
อืม
พนักงานของเราให้ไปในแนวทางนี้พี่จะชอบเด็กที่เวลามาทำงานพี่จะชอบถามสมัยก่อนพี่สัมภาษณ์เดี๋ยวนี้ไม่ได้สัมภาษณ์
ครับ
ตอนเรียนทำกิจกรรมอะไรบ้าง
อืม
เด็กจบใหม่เพราะเราชอบมากเลยเด็กจบใหม่มาทำงานด้วยเราชอบ
ครับ
เราไม่ได้จำกัดว่าต้องมีประสบการณ์ที่จะมาทีนี้เมื่อเมื่อเราเราพร้อมในการเปิดตัวตนที่จะเรียนรู้
ครับ
และไม่ทำตัวข่มคนอื่นเขาอย่างเงี้ย
อืม
พี่ว่าทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ยมันปรับเข้าหากันได้ง่ายแล้วถ้าเราปลูกฝังความเป็นน้องว่าน้องก็เรียนรู้แล้วก็แชร์สิ่งที่น้องรู้มากกว่าพี่ได้อย่างเงี้ย
อ่า อืม
เออมันก็จะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จแล้วก็เจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันอันนี้เป็นสิ่งที่พี่บอกน้องๆเสมอ
ครับ แต่ว่ามันมีในกรณีที่เขาก็พูดพูดมากันครับพี่จันว่าเด็ก Gen Z สมัยนี้เนี่ยไม่ค่อยอดทนเลยเปลี่ยนงานบ่อยพี่จันมีมุมมองต่อแนวคิดเนี้ยยังไงบ้างครับ
อืม เออเรื่องของการเปลี่ยนเปลี่ยนงานบ่อยของเด็ก Gen Z อ่ะคือด้วยด้วยค่านิยมด้วยความคิดด้วยสังคมต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะทำให้เขามีโอกาสทางทางหน้าที่การงานของเขามากขึ้นในการที่จะกระโดดไปกระโดดมาเพราะเขาเขาหางานได้ได้ง่ายขึ้นกว่าเอ่ออย่างบริษัทของเราเองเนี่ยคนทำงานไม่ว่าจะ เอ็กซ์ วาย ซี ก็ตามเนี่ยสิ่งที่เขาอยากได้คือเรื่องของเงินเดือนสวัสดิการ
อืม
ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยนะความสุขในการทำงานซึ่งพี่ว่าเด็ก
ครับ
Gen Z ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าจะออกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความสุขในการทำงานเราจะให้ความสำคัญในเรื่องของการสร้างทีมทำความเข้าใจการสื่อสารกันให้มาก
อืม
พี่จันมีวิธีการเพิ่มเติมไฟในตัวในการทำงานยังไงบ้างครับ
อืมเวลาที่
โอ้
burnout
เออเวลาที่ burnout นี่จริงๆพี่ก็มีหลายหลายรอบนะ
ครับ
แต่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่พี่เรียนรู้จาก ชีวิตของเราเลยคือ
อืม
อะไรที่ทำให้เราหมดไฟได้ในที่ทำงานหัวหน้า ได้ไหม
ได้ครับสภาพแวดล้อมครับ
สภาพแวดล้อมใน
อ๋อ
แล้วก็การงานงานหนักเกินใช่
ที่ทำงานงานหนักเกินนะงานหนักเกินทำให้เราหมดไฟได้ทำยังไงก็ไม่ทันไม่เสร็จสักทีถ้าเรามองว่าเราจะหนีปัญหาเราจะหนีไปเรื่อยหนีไปเรื่อยจนสุดท้ายเนี่ย
อืม อืม อืม
โอ้น่าเสียดายคือสมัยก่อนเราก็ไม่รู้นะว่ามันมีเออเรื่องของซึมเศร้าเรื่องอะไรอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเราจะเติมไฟให้เราเองได้ยังไงคนที่สำคัญที่สุดคือตัวเราเองเนี่ยแหละ
อืม
คือการคิดบวกในตัวเราเอง อย่างพี่เนี่ยทำงานมายิ่งเราทำมากเรายิ่งได้เรียนรู้นะในการที่เราทำได้ไม่ดีพอแต่เราได้เรียนรู้จากมันไหมว่ามันไม่ดีตรงไหน
อืม
เรียนรู้ครับ
เราได้ไหม
ได้
อ่ะเราได้แล้ว แต่ถ้าไนท์ไม่ได้ทำงานชิ้นนั้นล่ะไนท์จะรู้ไหมว่าฉันทำงานตรงนั้น ยังไม่ดีพอ
อืม
อืม
พี่จะบอกน้องเสมอว่าคนที่ไม่ถูกตำหนิเลยไม่ผิดเลยคือคนที่มันนั่งเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย